Silver สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เบนนี่สวัสดีครับน้องๆ
ว้ายวันนี้พี่ลีโอมีเพื่อนนั่งอยู่ข้างๆอึดอัดไหมเนี่ย
โอ้โห อัดกันแน่นเลยผมขยับแทบจะไม่ได้เลย
เอานี้คนนี้น้องหมีมาใหม่แต่พี่ลีโอคือเสือนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับเจ้าหมีน้อย
ก็ต้องแนะนำกันนิดนึงนะคะว่า พี่น้องเสือตัวนี้เพิ่งมาใหม่ก็สวัสดีพี่ลีโอด้วยครับ
ครับ เอ๊ะนะน่าอิจฉาเหลือเกินขยับได้ด้วยเขาว่าขยับไม่ค่อยจะได้เลย
เนี่ยตอนนี้พี่ลีโอขยับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพี่ลีโอคุยไปก่อนพังๆแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
แต่วันนี้พี่ลีโอขาตามคำเรียกร้องค่ะ
ครับ อะไรล่ะครับ
น้องๆอยากดูสโหน่น้อยเรือนงามแบบว่า
อ
ให้จุใจสักนิดนึง
๋อ คือไม่อยากดูแบบขยักขยักใช่ป่ะจะมาเป็นแบบเวอร์ชั่นใช่ป่ะ
ใช่แต่ก็พี่เบนนี่จัดให้สักสิบนาทีนะ
ได้เลยครับยังไงก็ดูต่อต่อเนื่องได้แล้วก็
ดีไหมดีไหม เพราะสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
กุลาเขาไปเจอประกาศว่าเจ้าชายโดนงูกัด
เอ้าก็พาไปสาวพาสิครับโดนงูกัด
ปะโถ ตอนนั้นมันยังไม่มีเลยแต่เราไปดูกันดีกว่านะว่าสโหน่น้อยอ่ะเขาจะไปช่วยเจ้าชายได้หรือเปล่า
อ้าวละครับ นั่นสิครับช่วยยังไงเนาะไปดูดีกว่าครับ
ไปดูเลยค่ะโอ้
จะพาไปเขาว่าพาก็ไม่พาไป
พี่ลีโอนี่อึดอัดอึดอัด
อืม
น้องนุชพี่ว่าชุดนี้ก็สวยนะเหมาะกับงานปาร์ตี้เก๋ๆเลยอะ
นุชก็ชอบนะคะพี่จอยแต่ชุดสวยแล้วเนี่ยหน้าก็ต้องสวยด้วยแล้วดูสิคะหน้านุชนะคล้ำไปตั้งเยอะ
หืมเรื่องแค่นี้เองมานี่มา พี่มีเคล็ดลับมาแพ็คหน้ากันดีกว่า นี่ไงผู้ช่วยหน้าใสพี่ลองมาแล้วขาวใสขึ้นเห็นเห็นทำเองก็ได้ง่ายๆพี่ทำให้ดู
ขอบคุณค่ะพี่จอย ดีจังไม่ต้องไปทำทรีทเมนต์ที่ไหนเลย ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆ แค่มี เอ็ม ที ไอ Active ไว้ นุชก็สบายใจพร้อมออกไปโชว์ความขาวใสแล้วล่ะค่ะพี่จอย
อืมสวยพร้อมแล้วก็ไปปาร์ตี้กันเลยดีกว่า
แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
บอก
มาด้วย กิ๊กกุกิ๊กกุ
เรื่องมันเศร้า
โอ้ยพระธิดา
พระธิดา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเจ้าปลาตัวแสบไอ้
นี่สโหนน้อยพระโอรสยอมให้เธออยู่ในวังนี้ด้วยได้ แต่เธอจะต้องคอยปฏิบัติฉันนะเข้าใจไหม
เออกุลา ขอขวดยาคืนเถอะนะ ข้าต้องกลับไปรักษาพวกชาวบ้านต่อนะ
โอ้ยจะไปรักษาพวกมันทำไมฮะอยู่ในวังนี้ก็สบายดีอยู่แล้วจะไปดิ้นรนทำไมอะฮะนี่ก็อย่าเที่ยวไปบอกใครๆเรื่องรักษาพระโอรสนะก็จะหาว่าเธอโกหกแล้วก็จะถูกเฆี่ยนเอาอะ
เออเดี๋ยวก่อนกุลา
เฮ้ยพูดจาแบบนี้ไม่ไหวแล้วปล่อยข้าสิปล่อย
ค่อยๆเดินนะเพคะ เขาคอยังไม่ค่อยดีอยู่
นี่นี่ประภัยพี่ถามอะไรเธอหน่อยสิ
อย่าบอกนะเพคะว่าเสด็จพี่คิดเรื่องเดียวกับหม่อมฉันอยู่
เออเรื่องพระธิดา
เรื่องพระธิดา
อุ้ย
อุ้ย
นี่ประภัย
เพคะ
พี่รู้สึกทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้นะพระธิดาอะไรท่าทางไม่ได้สุภาพเรียบร้อยเวลาพูดต้องเท้าเซเอวอย่างกับแม่ค้าเนี่ย
นั่นน่ะสิเพคะแถมผิวพรรณก็ไม่ได้ขาวผ่องอย่างราชนิกูลเป็นกันดูกระดำกระด่างเหมือนคนทำงานตรากตรำพิกลหม่อมฉันว่ามันยังไงยังไงซะแล้วนะเพคะ
งั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่านางเองก็รักษาลูกเราจนฟื้นขึ้นมาได้ โหรหลวงทำนายไว้ว่าต้องเป็นคู่ครองกัน
หม่อมฉันว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพระธิดามีเชื้อไขทางราชนิกูลจริงหรือเปล่า
เสด็จพี่เพคะ น้องอยากเห็นตำหนักของเสด็จพี่จังเลยอะเสด็จพี่พาน้องไปชมหน่อยได้ไหมเพคะ
นี่
แล้วไหนล่ะเพคะเครื่องเพชรเครื่องพลอยหม่อมฉันน่ะอยากแต่งตัวสวยๆมากนี่เพคะ
โอ้ เออนี่พระธิดาอย่าเพิ่งเรียกเราว่าเสด็จพี่เลยนะเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
อ้อน เออ
เรียกพระวิจิตรดีกว่านะ
ไม่เอาอ่ะมันดูห่างเหินยังไงก็ไม่รู้ อีกอย่างอีกไม่นานเราก็จะต้องเอ้ยจะต้องนี่อยู่เกี่ยวกันแล้วนะเพคะ
โอ้ โอ้นี่ โอ้
อ๋อ เฮ้ยเสด็จแม่
อย่าเพิ่งเรียกเสด็จแม่ดีกว่านะฟังแล้วจะกะจี้ยังไงก็ไม่รู้
อืม นั่นสิ
ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้าอย่างหนึ่งคือเจ้าเพิ่งเข้ามาอยู่ในเมืองเรา
อืม
เมืองเรานะมีธรรมเนียมว่าใครเพิ่งมาอยู่ใหม่จะต้องไหว้พระเสื้อเมืองฝากเนื้อฝากตัวสักก่อน
อ๋อก็เอาสิเพคะไหว้พระจะไปยากอะไรพาหม่อมฉันไปไหว้เลยเพคะ
แต่พระธิดาเป็นชาววังน่าจะรู้นะว่าผู้ที่จะเข้าพิธีสู่ขวัญจะต้องทำพานบายสีไหว้ด้วยตัวเองจะให้คนอื่นทำให้ไม่ได้
จะอุ๋ยแย่แล้ว งั้นเอาไว้วันหน้าดีไหมเพคะเราไม่ต้องรีบร้อนหรอก
แค่ทำพานบายสีไม่น่าจะยากอะไรนี่นะเรื่องจิ๊บจ้อยหลังผ่านพิธีสู่ขวัญแล้วจะได้เตรียมพิเศษอภิเษกสมรสต่อเลยจริงไหมล่ะจ๊ะ
จริงเหรอ
ไปกันเถอะไหมคะเดินดีๆ
เออเอ้ย ยังไงเนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บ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 ไม่เอาแล้วทำไมก็ไม่รู้พวกในวังนี่ยุ่งยากชะมัดเลยไปเลยไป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 นี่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 กูนี่กูนี่
อะไรเนี่ย เอาละ เรื่องแค่นี้เรียบร้อยแล้ว
ฮ่า
อืม
โอ้
โอ้
พระธิดาทำเก่งจังสวยจริงๆเลย
เออคือพระธิดาจะทำกระทงไปลอยกระทงหรือไงพระธิดา ไม่ใช่หรอกจ้ะนี่เป็นพานบายสีสำหรับทำพิธีข้าเคยเรียนการเรือนตอนที่อยู่เมืองโรมวิสัย
สโหนน้อยนี่อ้าวนี่เธอทำอะไรอยู่ล่ะฮะ
เออข้าเห็นเขาทิ้งของพวกนี้เออกลัวมันจะเสียของก็เลยเอามาทำพานบายสีเนี่ย
โอ้ดีมากอยู่บ้านเขาก็อยากขี้เกียจคอยทำโน่นทำนี่ไว้น่ะดีแล้ว
เฮ้ยยอมไม่ได้ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
น้อย
อืม อืม
เป็นไงไปคะ งดงาม
อืม
อืมอึ้งไปเลยอือหือ
อืมถวายบังคม อืมฮ่า อีปิงปิงกิงกิง ผ่านใบสีฝีมือหม่อมฉันเสร็จแล้วเพคะ หม่อมฉันพร้อมเข้าพิธีสู่ขวัญแล้วเราเริ่มกันเลยดีไหม
อ่า เสด็จพ่อเสด็จแม่หม่อมฉันว่าขอหม่อมฉันไปล่องเรือพักผ่อนทางทะเลก่อนได้ไหมพะยะค่ะ
เออดีสิลูกดีดีดีอืมลูกไม่ได้สติไปตั้งหลายปีออกไปดูโลกภายนอกซะบ้างก็ดีนะ
ไปนานๆเลยนะไม่ต้องรีบกลับมาก็ได้จ้ะลูก
เออ
ดีเพคะหม่อมฉันอยากนั่งเรือที่เที่ยวทะเลด้วยอยากเห็นพระอาทิตย์ตกน้ำจังเลย
อืม
เออคือ
ใครไปชวน
อย่าดีกว่าพระธิดา ผู้หญิงเนี่ยไม่เหมาะกับการล่องเรือหรอกนะ
โอ้ เอ้ยทำไมล่ะเพคะ หม่อมฉันน่ะหญิงเหล็กนะเพคะ ทอดแหลงอวนก็เคยทำมาแล้วเอ้ยไม่ใช่เคยเห็นมาแล้วเพคะ
ในเรือล่ะมันลำบาก ทั้งเรือโคลงเคลงคนไม่เคยน่ะอาเจียนมาอยู่ตลอดทางเลยนะ
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่อาหารการกินก็ลำบากไม่ต้องไปหรอกนะรอให้พระวิจิตรกลับมาก่อนดีกว่านะ
หรือพระธิดาจะกลับไปคอยที่เมืองของพระธิดาก่อนก็ดีนะ
ไม่เพคะ หม่อมฉันจะคอยเสด็จพี่อยู่ที่นี่
ม ปิ๊งไอเดียเออนี่พระธิดา ธรรมเนียมของเมืองเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือที่ประทับจะต้องมีผ้าที่คู่ครองเป็นคนย้อมด้วยตัวเองผูกกับเรือเป็นการอวยพรให้เดินทางปลอดภัยแต่ถ้าการย้อมผ้าไม่สำเร็จก็ถือว่าคู่ครองนั้นไม่คู่ควรกัน
แหมเมืองนี้ธรรมเนียมเยอะจังเลยทำไมเราไม่ไปซื้อผ้าสีมาผูกสักก็หมดเรื่องอ่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นในการเสียธรรมเนียมหมดต้องยอมเองมันถึงจะถูกต้องเออใช่ไหมจ๊ะประภัย
หืม
ถูกเพคะเสด็จพี
เอาอีกแล้ว
่ใช่เลย
เฮ้ย อืม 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 ร้อนก็ร้อนเฮ้ย อืม โอ๊ยทำไมมันไม่เปลี่ยนสีสักทีล่ะเนี่ยใส่เปลือกไม้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นได้ผลเลยร้อนก็ร้อนเนี่ยโอ๊ย เฮ้ยปิ๊งไอเดีย
เอ๊ะ อะไรเลยเนี่ย เออ อืมเอ๊ะใครเอาผ้าย้อมมาทิ้งไว้เนี่ยย้อมก็ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
สำเร็จเข้าแผน
มาแล้ว
ทำได้อีกแล้วเหรอเนี่ยเออ
ทำได้ยังไง
ใจ เรียบร้อยเพคะรีบไปรีบกลับมานะเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันจะเตรียมพิธีอภิเษกไว้ก่อน
เอาล่ะไปเถอะลูกรีบลงเรือได้แล้วจะได้ออกเดินทาง
บ๊ายบาย
เอาแล้วไงจู่ๆพระอาจก็ร้อนขึ้นมา คงจะเกิดเรื่องเดือดร้อนอีกแล้วล่ะสิเนี่ยโอ้ พระวิจิตรจินดาแห่งเมืองนพรัตน์จอกเดินเรือเอ๊ะแล้วมีใครเดือดร้อนอะไรอีกล่ะเนี่ยถึงต้องร้อนมาถึงเรา หรือว่าเกี่ยวกับพระธิดาสโหนน้อยอ๋อเอาละ คงจะเกี่ยวอะไรกันแน่เลย เฮ้ยไม่ได้การละเราต้องลงมือซะหน่อยแล้ว
ถอนสมอขึ้นกลางใบออกเรือได้ เร็วขอสำเภากลางใบ อืม อ๋อ ดีมากดีมาก
bye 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 ลาลาที่รัก
เดี๋ยว bye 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 โอ้ยไม่อยากจะ bye bye เหยินเลย โอ้ยเหยิน
กลับมาเร็วๆนะ
ไม่อยากกลับ
ชื่อบ๊อบบี้บาวแล้วกันเนาะ ค่ะแหมพี่เบนนี่กำลังคุยกับบ๊อบบี้บาวอยู่ก็คือน้องหมีตัวนี้แหละค่ะเพิ่งถามชื่อเขาเองว่าเขาชื่ออะไร บ๊อบบี้บาวค่ะพี่เบนนี่ว่า เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยสนุกใช่ไหมคะ
ครับสนุกมากๆครับ
โอ้
อันนี้ของเสียงพี่ลีโอหลอกเองแหละ
พี่ลีโอหลอกเพราะว่าน้องบ๊อบบี้บาวยังเด็กอยู่นะคะก็ยังพูดไม่เป็น
ใช่แล้วล่ะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้
มันไหมล่ะครับวันนี้สนุน้อยเรืองงาม
ใช่แล้วตอนนี้กำลังจัดประลัมพิธีให้สโนน้อยเข้าไปช่วยเจ้าชายนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วยได้แล้วด้วยฟื้นแต่เจ้าชายไม่รู้นะสิ
แหม
ว่าตัวจริง ใครเป็นคนช่วยสโนน้อยหรือกุลากันแน่
ใช่แล้วล่ะครับสโนน้อยเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
แหมสุดยอดเลยก็คนดีอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าคนดีผีคุ้ม
ว้า เก่งจริงๆเลยสำเนาไทยว้ายน้อง เบบี้แบร์ของพี่เป็นลมอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับก็มันนั่งแน่นกันเหลือเกินเบียดกันทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลย
แน่น อัดแน่น เดี๋ยวพี่เบนนี่ขยับน้องๆนิดนึง
นะ อ้าวหนูน้อยเรียบร้อยแล้ว
เยอะมันเยอะ ครับ
นะครับ เราจะไปไหนต่อกันดีเนี่ย
ก็ไปดูชินจังสิเออพี่ลีโอพี่พี่ลีโอเคยอาบน้ำในอ่างไหมอะ
ทำไมจะไม่เคยล่ะครับผมอาบน้ำในลำธารสิครับผมจะอาบในอ่างทำไม
อ๋องั้นต้องไปดูชินจังแล้วล่ะการอาบน้ำในอ่างครั้งแรกสนุกสนานแค่ไหนไปดูกันเลย
ลงอ่างครั้งแรกเลยน่าสนใจแฮะ ไปดูกันดีกว่า
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมายสื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซนพบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆมากมายและสนุกสนานไปกับคาราโอเกะมีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี
ตอนลงอ่างอาบน้ำคนเดียว ชิโนสุเกะน้ำในอ่างจวนได้ที่แล้วมั้งไปดูซิว่ามันร้อนแค่ไหนลูก ชินจังเข้าใจใช่ไหมว่าดูด้วยตาเท่านั้นมันไม่รู้หรอกนะลูก
ผมใช้สาบานสำนึกเอาครับแม่ นี่ไงอ่ะ
แค่เอากล้องส่องดูก็ไม่ได้ลูก
อ๋อเหรอครับ
บอกกี่หนแล้วไม่รู้จักจำบอกให้เอาไอ้นี่คนแล้วก็เอามือแตะดูว่ามันร้อนขนาดไหน
อ๋อจริงด้วยนะแม่นะอ่ะ
ไม่ใช่ทางนั้นตรงข้ามลูก
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อน้องเชียร์ไงฮะ
ขี้หมูราหรือขี้หมาแห้งอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละลูกร้องไปเลย
อืมงั้นผมเล่าแบบนี้ละกันพี่สะเอกขี้เหนียว
ไม่มีที่ไหนกันล่ะไอ้ร้องปลุกใจแบบนี้เขามีที่ไหนกันนะ
พี่สะเอกขี้เหนียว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 ขี้เหนียว
แล้วตกลงเสร็จหรือยังล่ะ
ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งไปน้ำร้อนแค่ไหนลูก
อ๋ออ๋อยังไม่ได้ที่ครับ
เก็บของให้เรียบร้อยซะก่อนนะแล้วค่อยเอามือลงไปจุ่มดูว่าน้ำร้อนแค่ไหนนะ
ไม่ต้องบอกทุกขั้นตอนหรอกดันรำคาญ
นี่ขนาดบอกทุกขั้นตอนยังไม่เข้าใจเลยนะลูกน่ะ เอามือลงน้ำให้มันลึกกว่านี้สิแล้วก็พับแขนเสื้อขึ้นด้วย
ครับ
นี่ลูกยังไม่รู้อีกเหรอ ฮะ ตายแล้ว ว้ายดูสิเนี่ยเกือบจะไหม้ไปซะแล้ว อ่าเป็นไงพอดีหรือยังจ๊ะฮะ ลูกทำอะไรอ่ะ
อืมกำลังดีครับ
อ๋อเหรองั้นก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ลงไปได้แล้วลูก
แล้วแม่ล่ะฮะ
แม่ยังไม่อาบหรอกเพราะยังทำกับข้าวไม่เสร็จจ้ะชิโนสุเกะก็โตแล้วอาบคนเดียวได้ใช่ไหม
ครับผมจะลงอ่างคนเดียวครับ เอาละ อิดเต็มแล้ว เอาละนะหนึ่งสองสามกระโดด ว้ายสบายลงอ่างอาบน้ำก็ต้องแบบนี้ที่น่าหนุกดีออกจะตายไป
หืม <laughs> ลูกคนนี้
ฮะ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  โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยปูออกมาเป็นฟองใหญ่เลยอุ้ยออกมาแล้วสิสัตว์ประหลาด เจ้าสัตว์ประหลาดปูกันดั้มพันช์ ฮ่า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 พิชิตสัตว์ประหลาดปูได้แล้วเอ้เย่เย่เย่ฮ่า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 
สุเกะนี่ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะลูกมัวแต่เล่นอาบน้ำเร็วๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ทำไมรู้ได้ล่ะครับแม่
ก็แม่เห็นนี่นะ
แหม อืมเย้
นี่บอกว่าเห็นแล้วยังจะเล่นอีกเหรอ
ไอ้สัตว์ประหลาดขี้โมโหมาแล้ว
นี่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 
โอ้ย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 
อ่ะเดี๋ยวล้างฟองออกเองนะ เสร็จแล้วก็ล้างตัวให้สะอาดด้วยนะจ๊ะ
ครับ นะ แล้วแชมพูอ่ะยืมของแม่ใช้ก่อนแล้วกัน อืมหอมหอม ถูตรงนี้ถูตรงนี้ด้วยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วย แม่ครับแม่
จ้าเสร็จแล้วเหรอ ชินโนสุเกะ
แม่ดูสิครับผมเป็นแกะแม่ แม่
ทำอะไรอะฮะเด็กคนนี้ เมื่อคืนนี้ ถ้าเดาไม่ผิด อ้าครีมอาบน้ำราคาแพงของฉันนี่ นี่ลูกใช้หมดเลยเหรอ
อย่าคิดมากอย่าคิดมากแม่
นี่ เลิกเล่นแล้วก็ล้างตัวขึ้นมาเร็วๆ
แม่ครับเสียงโทรศัพท์มันดังอ่ะ
รู้แล้วล่ะนะ ล้างหลังไหลให้หมดจดด้วยนะ
อืม น่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะฮะนึกออกแล้ว
อ้าวโอเคเหรอจ๊ะมีอะไรอ๋อได้บัตรลดราคาเฉพาะครอบครัวพนักงานมาด้วยเหรออ๋อไปสิไปโอ้เอาบัตรมาเผื่อฉันด้วยแล้วกันนะ โอ้โหลดตั้งครึ่งราคาฉันเหรอลดเยอะจังเลย
โอ้ยน้ำเนี่ยอร่อยซะไม่มีล่ะ ฮะว้าย เฮ้ยออกเลย ว้ายเดี๋ยวโดนแม่ดุแน่ๆเลยอ่ะฮะ เฮ้ยงั้นทำแบบนี้ดีกว่า ใส่นี่ลงไปนิดหน่อย ว้าย เว้ย ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ
กลับมาแล้ว
ดีจังเลยค่ะที่กลับมา
อ้าวลงอาบน้ำคนเดียวเหรอ
ครับ
แม่เก่งนี่นะแสดงว่าชิโนสุเกะโตแล้วนะ
ถ้าให้ทำก็ทำได้นะ อ้าวคุณก็ไปอาบบ้างสิคะ
อืมดีเหมือนกันนะ ฮะไม่ใช่
มีอะไรคะ
ทำไมน้ำมันถึงได้เป็นแบบนี้
เอ๊ะ
เออ
ฮะ อ้า เฮ้ยเจ้าตัวดี เฮ้ย
ฮะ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 
ลูกคนนี้ ลูกคนนี้
ฮะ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 
นี่ นี่ชินโนสุเกะทำแบบนี้มันเสียของนะลูกรู้ไหม
แม่ครับ ผมผมขอโทษครับ
นี่
ว้า ขอโทษครับ
นี่ นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่ถ้าไม่รีบอาบให้เสร็จนี่เป็นหวัดนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะจะวิ่งหนีไปไหน
ฮะ
ฮะ
เออเออเอาช่วยเออ
ไม่รู้ล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษ จบแล้ว 出発進行夏のおしんこどれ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 うーイエー
อาบน้ำครั้งแรก เลอะเทอะเต็มอ่างไปหมดเลยนะพี่ลีโอ
นั่นสิ อาบน้ำทั้งทีไม่รู้จัก รักษาความสะอาดเลยนะเจ้าชินจังเนี่ย
เอาเป็นว่านะคะเด็กๆนะคะดูชินจังแล้วอย่าซนนะคะเพราะว่าการอาบน้ำด้วยตนเองถ้าเป็นฝักบัวพี่เบนนี่ว่าไม่อันตรายแต่ถ้าจะลงไปอาบแบบน้องชินจังเนี่ยตัวเรายังเด็กอยู่น่าจะอันตรายอยู่นะ
ใช่แล้วล่ะครับและที่สำคัญนะครับน้องๆหนูๆเวลาอาบน้ำเนี่ย
อืม ค่ะ
สบู่เอ่ยหรือว่ายาสีฟันเอ่ยต้องถามคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าอันนี้ใช้ได้หรือเปล่า
อ่า ฟังพี่หลีโอไว้นะคะแล้วก็วันนี้เราหมดเวลากันอีกแล้วค่ะวันนี้ดูน้องกุลาเต็มอิ่มและก็ชินจังก็สนุกสนานมากเอาเป็นว่าพรุ่งนี้พี่เบนนี่พามาชมกันต่ออีกครั้งวันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ จี เอ็ม ตูนและ
ใช่แล้วล่ะครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆเอ็มที
จากเอ็มที
ไอข้างหน้าเลยค่ะ
ไอนะครับสุดยอดผลิตภัณฑ์เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอยากจะดูสินค้าก็ดูได้เลยที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนดี้ช็อป ดอท ซี โอ นะครับน้องๆ
ค่ะเอาเป็นว่าหมดเวลากันจริงๆแล้วค่ะเด็กๆค่ะ
อ่าอย่าลืมสิครับพี่เบนนี่ อยากจะมาพูดคุยกับพี่ลิโอทำไงเอ่ย
อ่าก็
เข้าที่เว็บสิดับเบิลยูดับเบิลยู
เข้าไปที่ เว็บ
ดับเบิลยู ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม คลิกมาได้เลยที่บ้านการ์ตูนจ้า
จ้าไปแล้วล่ะจ้า
บาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
ผู้นำด้านกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง ทั้งกล้องมาตรฐาน Regular Camera กล้องโดม Dome Camera กล้องอินฟราเรด Infrared Camera กล้อง Speed Dome Camera และอุปกรณ์กล้องวงจรปิดทุกชนิดที่เน็กใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูงจากโซนี่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี แข็งแรง ทนทาน ติดตั้งง่าย ชัดเหมือนดูหนังจากแผ่น ดี วี ดี ต้องอินเน็กติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัท
ทำไมทุกคนถึงเลือกออฟฟิศเพราะว่าออฟฟิศคือแบรนด์อันดับหนึ่งระดับโลก และออฟฟิศยังส่งเสริมการยืดตัวด้วย สินค้านี้รวบรวมประสิทธิภาพการปรับสรีระและกายภาพบำบัดไว้ในตัวเดียว เพียง สิบห้า นาทีคุณ